เห็นบ่ นี่เนาะผ้าเนาะ อยู่พุ่นนั้นใส่บ่ได้พี่น้องเนาะ โอ้ยเสียดายพี่น้องใหม่นี่เนาะ พี่น้อง ที่บริษเลื่อย มือใหม่เบิ้งปิ่นเบิ้ง ปิ่นเบิ้ง ลัด มือใหม่พี่น้องก็ประมาณนี้เนาะนี่ โอ้ เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เคารพและฮักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งภายในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวลิดเด็กดอยพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะคือตอนนี้บ่าวลิดอยู่ป่าอยู่ดงนะพี่น้องเนาะมาเลื่อยไม้พี่น้องเพื่อจะเฮ็ดเอ่อเหล่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะ และตอนนี้บ่าวลิดมาฮอด อ่า ป่าดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะและก็บ่าวลิดตัดไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะและตอนนี้บ่าวลิดจะซอยไม้พี่น้องเนาะด้วย นี่ จักเนาะจักสตินคู่ใจพี่น้องเนาะ แบกบูกระทิงดำพี่น้องเนาะหกพันว่ามันสิทนซำใดพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้ใหม่เนาะพี่น้องที่บริษจะเลื่อยเนาะ บริษมากับน้องทรายนะพี่น้องสองคนเนาะน้องทรายมาช่วยพี่น้องเนี่ย เนาะอันนี้ใหม่นะพี่น้องบริษพาแล้วนะวางยานี่พี่น้องนี่ กำลังมือใหม่นะพี่น้องยังบ่ทันเป็นปานใดเนาะเรื่องผ้านี่พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องนี่ เดี๋ยวบริษจะมา อ่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะตอนบริษซอยเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนี้บริษก็เริ่มซอยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเริ่มซอยใหม่เนาะ เบิ่งพี่น้องว่าไม้ตัวนี้นี่ มันสิงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ปฏิบัติกันเลยพี่น้องเอ้ยบริษก็บ่เป็นนะเลื่อยไม้พี่น้องเนาะ เราตอกเรา เห็นบ่ นี่เนาะผ้าเนาะ อยู่พุ่นนั้นใส่บ่ได้พี่น้องเนาะ โอ้ยเสียดายพี่น้องใหม่นี่เนาะ ผ้าได้แต่ซ้ำนั้นนะแต่อยู่พุ่นนั้นใส่บ่ได้พี่น้อง โอ้เสียดายพี่น้องเสียดายเติบ เอาพี่น้องบริจะพามันก่อนเนาะให้มัน แล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้อง ที่บริดเลื่อย มือใหม่เบิ้งปิ่นเบิ้ง ปิ่นเบิ้ง ลัด มือใหม่พี่น้องก็ประมาณนี้เนาะนี่ โอ้ย มือใหม่ เอาพี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอนี้เนาะพี่น้องบริดก็สิจบเพียงนี้เลยพี่น้อง ให้มันจักพักผ่อนก่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้มืดมือเลยพี่น้องเพราะว่าไม้มันใหญ่เนาะพายากพี่น้องจักขันน้อยเด้เบิ่งกันพี่น้องไม้มันใหญ่เนาะเอาพี่น้องวิดีโอนี้เนาะบริดจะจบเพียงนี้เลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราพอกันใหม่เนาะในคลิปหน้าพี่น้องเนาะเพราะว่ามีเวียกมีงานในอยู่บ้านเขาโทรมาบางอย่างนี่พี่น้องเอา ขอลา เอฟ ซี ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเนาะ